ข้อถัดไป คำนี้หมายถึงอะไรครับ ขอซื้อสัก20อัน นาฬิกาน่ะเหรอ นาฬิกามันจะทำให้มีเวลา คนที่มีเวลาเยอะเขาเรียกว่าเป็นคนว่างไม่มีอะไรทำนะ มันก็ทุกข์เหมือนกัน ดังนั้นซื้อแค่2อันก็พอใส่2ข้าง คำนี้หมายถึง โอเค คำนี้อ่านออกเสียงว่าซึคุเอะ ซึคุเอะ ตัวนี้เนี่ย ตัวคือตัวนี้เนี่ย คนไทยจะชอบท่องเป็นเสียงคอควายสระอุ ทำให้ตอนที่ออกเสียงมันเพี้ยนครับ เขาคือซึคือเอะครับ สระอึครับทุกคน อาอีอืเอโอ คาคีคือเคโคครับ จริงๆแล้วมันอยู่ในระหว่างสระอึกับสระอุครับ แต่ภาษาไทยมันไม่มี ใกล้เคียงสุดก็สระอึก็แล้วกันซึคุเอะ ซึคุเอะ ซึคุเอะ อยู่ในระหว่างอึกับอุครับ ภาษาไทยไม่มีหรอกนะซึคุเอะ ซึคุเอะซึคุเอะแปลว่า เก้าอี้หรือโต๊ะ โต๊ะครับทุกคน คำถามครับซึคุเอะในภาษาญี่ปุ่น เขาเจาะจงว่าเป็นโต๊ะอะไรครับ พิมพ์ตอบ เรียนแล้วต้องตอบได้ ซึคุเอะไม่ใช่ทุกโต๊ะนะครับทุกคน คนญี่ปุ่นจะเรียกซึคุเอะแค่เพียง2โต๊ะเท่านั้น ที่เราเรียนกันนะ นอกนั้นจะเป็น table หมดเลย2โต๊ะมีโต๊ะอะไรบ้างครับที่เรียกว่าซึคุเอะ1โต๊ะเรียนถูกต้อง2อะไรครับ2โต๊ะทำงานถูกต้องเก่งมากครับ โอเค ถูกต้องครับ คนญี่ปุ่นซึคุเอะก็คือโต๊ะเรียนกับโต๊ะทำงานนะทุกคน ถ้าเป็นโต๊ะอาหารคนญี่ปุ่นจะไม่พูดว่าซึคุเอะคนญี่ปุ่นจะเรียกว่าเทบุรุ ที่แปลว่า table อะนะครับ ดังนั้น โต๊ะอะไรก็ตามแต่ที่ไม่ใช่โต๊ะเรียนหรือโต๊ะทำงานเนี่ยจะเป็นเทบุรุหมดเลย โอเคนะ อันนี้ต้องระวังนะครับ เช่นบางทีเราอาจจะใช้กับคนญี่ปุ่นเราเข้าใจว่ามันแปลว่าเป็นโต๊ะไง อ๋อประธานบริษัท แล้วเราใช้คำว่าซึคุเอะ เขาก็จะงงนิดนึง งงนิดนึง แต่ก็พอเข้าใจ แต่เขาจะงงนิดนึงนะครับ ดังนั้น โต๊ะเรียน โต๊ะทำงาน เรียกว่าซึคุเอะ นอกนั้นเรียกว่าเทบุรุจบนะครับ จะได้ไม่ต้องพลาดเนาะ